เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกลุ่มผู้ชุมนุม นัดรวมตัวหน้าอาคารรัฐสภาในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ติดตามการประชุมสสในการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่าการชุมนุมเป็นสิทธิของประชาชน ตามหลักประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญ แต่ต้องชุมนุมด้วยความสงบสันติ ปราศจากอาวุธ และหากผลการประชุมออกมาตรงข้ามกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก็ไม่ควรมีการปิดล้อมสภา เพราะจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมต่อประเทศ เนื่องจากว่าเราผ่านการเลือกตั้ง มอบอำนาจให้กับสสเป็นผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ในสภามาแล้ว ควรจะให้สสขับเคลื่อนการทำงานผ่านระบบสภาจะดีกว่า จึงขอฝากถึงผู้ชุมนุมจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวในความสงบ ไม่ก่อเหตุวุ่นวายรุนแรง ไม่นำพาประเทศกลับสู่วังวนความขัดแย้งอีก เมื่อถามว่าการชุมนุมเกิดขึ้นตั้งแต่สภาเปิดนัดแรก แบบนี้แนวโน้มทางการเมืองจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อไป นายธนกรกล่าวว่าเราผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว หวังให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อด้วยความสงบมั่นคง แต่หากเกิดการชุมนุมย่อมจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นนักลงทุน กระทบเศรษฐกิจ และเสถียรภาพของประเทศจะลดลงตามมา นายธนกรกล่าวต่อว่าจึงอยากฝากรัฐบาลชุดใหม่ช่วยรักษาเสถียรภาพประเทศ สานต่อการทำงานที่ประสบความสำเร็จของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทำมาอย่างต่อเนื่องกว่า แปด ปี และขอผู้ชุมนุมนึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองมาก่อน